สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กร และความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเรานะคะ ก็จะอยู่ในหมวดของเทคโนโลยีค่ะหัวข้อวันนี้นะคะก็คือสร้างภาพฮีลใจกับ Gemini นะคะ ซึ่งเป็นของ Google นั่นเองนะคะ โดยวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก็คือเฟิร์นเองค่ะ นางสาวศิริรัตน์เข็มขาว นักเทคโนโลยีสารสนเทศของศูนย์เรียนรู้นะคะขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนละกัน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการสร้างภาพเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่ายอดฮิตมากๆเลยนะคะสำหรับภาพที่เขาเรียกว่าเป็นภาพคุณตาคุณยาย หรือว่าเป็นภาพของพ่อกับแม่นะคะ หรือว่าเป็นภาพที่เราอยากจะสร้างนะคะ เขาก็สามารถที่จะสร้างได้โดยการนำภาพของบุคคลนั้นนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเอาของใครก็ได้นะคะ มารวมกันนะคะ ให้อยู่ในภาพเดียวนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเฟิร์นก็จะเอาเขาเรียกว่าเอาเทคนิคนะคะ เอาเกร็ดความรู้นะคะ มาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะวันนี้นะคะก็เห็นภาพที่เฟิร์นสร้างไหมคะที่อยู่หน้าจอเนาะมันก็จะเป็นภาพคุณแม่นะคะ คุณแม่กับเฟิร์นเองนะคะ ก็เฟิร์นลองเอาไปแต่งมานะคะ แล้วก็เอามาเพิ่มฉากนิดเดียวนะคะ ก็จะได้เหมือนภาพที่อยู่ในสตูดิโอที่เราถ่ายออกมาเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือภาพตัวอย่างนะคะ ก็คือเฟิร์นเอาภาพแม่แล้วก็ภาพเฟิร์นเนี่ยแล้วก็มี prompt นะคะ ซึ่ง prompt เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการสร้างภาพเนาะก็อันนี้ก็เอาภาพสองภาพมารวมกัน แล้วก็จะได้เป็นภาพนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการใช้ prompt นะคะ ที่เฟิร์นไปหามานะคะเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยพิมพ์ข้อความเนี่ยค่ะ ลงไปใน prompt ของGemini เลยนะคะ ก็คือบอกว่าสร้างภาพโดยใช้แบบต้นฉบับนะคะ ก็คือภาพเขาเรียกว่าหน้านะคะ หน้าเราเนี่ยที่แนบไปให้เนี่ยใบหน้าเดิมเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเดิมเลย 100% เราก็พิมพ์เขียนไปเลยนะคะ แล้วก็กระโปรงนะคะ เราก็บอกว่าทรงแคบสีเดียวกับชุดใช้ไฟล์ที่แนบมานะคะแล้วก็บอกว่าใบหน้าแล้วก็ชุดอ้างอิงเนี่ยเป็นภาพระยะใกล้ อันนี้ก็เฟิร์นก็ลองศึกษาว่าเราควรจะใช้ prompt อะไรใช่ไหมคะลองไปหาข้อมูลมาว่าคนเนี้ยใช้ภาพแบบนี้ได้ภาพแบบนี้เขาใช้ prompt แบบนี้ ได้ภาพอีกแบบหนึ่งเขาก็จะใช้ prompt อีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็จะส่วนมากที่เขาใช้เนาะภาพระยะใกล้นะคะสำหรับบรรณาธิการนะคะทรงผมเนี่ยเป็นมัดรวบต่ำติดเน็ตผมดังรูปที่แนบนะคะ ก็คือใช้กล้อง Canon นะคะของ EOS R5 นะคะ เลนส์ 85 มม เนาะ f 1.2 ก็คือบอกรายละเอียดเจาะจงไปเลยนะคะท่าทางให้คนเสื้อสีชมพูเนี่ยนั่งประสาน มืออยู่บนเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ไม้หรูก็ว่าไปนะคะ เบื้องหลังเนี่ยเป็นชั้นหนังสือภูมิฐานเลยนะคะ ตามองกล้องคนที่ใส่ชุดขาวปกติยืนตรงนะคะ ยืนตรงข้างๆเนาะวางมือบนขอบเก้าอี้ก็จะเห็นว่าจากที่เราเนี่ยเขียน prompt ไปว่า วางมือบนขอบเก้าอี้เนาะเขาก็ gen มาให้เราเป็นแบบวางมือบนคุณแม่นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีแบบเคลื่อนบ้างเนาะ ก็แล้วแต่กว่าเราจะได้ภาพที่เราอยาก ดังใจเนาะก็ลอง เขาเรียกว่า พิมพ์ prompt ไปนะคะ ให้ดีๆแล้วกันนะคะท่าทางแสดง ถึงความรักความอบอุ่นนะคะ พื้นหลังสตูดิโอสีกลมแบบมินิมอลนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อัตราส่วนภาพนะคะ3:4 hyperrealism เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นคำนะคะ เฟิร์นก็สงสัยว่าคำเนี้ยมันแปลว่าอะไร มันมีความหมายว่ายังไง เฟิร์นก็ลอง search ต่อค่ะว่า hyperrealism เนี่ย realist เนี่ยมันคืออะไร เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเงาแสงอะไรแบบนี้ค่ะ ความละเอียดนั่นเองนะคะ ของภาพ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะใช้ prompt นี้เนี่ย แล้วก็จะได้เป็นภาพ รูปคู่กับคุณแม่นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเปิดลองบอกไปก่อน เดี๋ยวจะพาทำอีกทีหนึ่งนะคะ ช่วงหลังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เฟิร์นมีภาพเขาเรียกว่าเป็นภาพ เฟิร์นมีภาพเนี่ย ภาพตรงกลางอะค่ะ ภาพเฟิร์นเนี่ยภาพเดียว แล้วเฟิร์นอยากได้แบบเฟิร์นถือ iPad เฟิร์นถือปากกานะคะ เฟิร์นยืนเอียงข้างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลองซื้อลองพิมพ์ prompt ไปนะคะ แล้วก็แนบรูปของตัวเองไปนะคะ อาจจะคล้ายบ้างนิดนึงนะคะ <laughs> ผอมไปเนาะในรูปนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ มีถือปากกา แล้วก็ถือหนังสือนะคะ มีถือ iPad ก็จะยิ้มแปลกๆเนาะ <laughs> สวยกว่าตัวจริง ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ภาพนี้ค่ะ prompt ที่ใช้นะคะ เฟิร์นจะใช้ไปเขาเรียกว่า prompt ทีเดียวแล้วก็ได้4ภาพนะคะ โดยการที่ใช้ เนื้อรายละเอียดของภาพของ prompt เนี่ยค่ะว่าสร้างภาพโดยใช้แบบต้นฉบับที่แนบไปให้นะคะ ใบหน้าเหมือนเดิม 100% สังเกตว่าเฟิร์นจะใช้ประโยคเดิมนะคะ ในการพิมพ์ไปก็คือเราต้องการแบบเหมือนเดิมนะคะ ไม่ให้เขาเนี่ยไปเปลี่ยนรายละเอียดของใบหน้าเรานะคะ ใช้ไฟล์ที่แนบมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นใบหน้าแล้วก็ชุดอ้างอิงภาพระยะใกล้เหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ โพสท่าเอียงเล็กน้อยใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้กล้องนี้เลนส์นี้รูรับแสงเท่านี้ พื้นหลังก็ตามที่เราอยากได้เลยนะคะ สีขาวแบบมินิมอลก็ได้นะคะ แล้วก็ จุดเขาเรียกว่าภาพที่หนึ่งเนี่ยขอข้ามมาที่ภาพที่หนึ่งเลยนะคะเฟิร์นก็จะบอกว่าเปลี่ยนเป็นท่ายิ้มดีใจนะคะ ก็เหมือนกับอันนี้เนาะอันนี้ยิ้มดีใจนะคะ ในมือเนี่ยถือ iPad แล้วก็ภาพที่สองนะคะ เป็นท่ายิ้มดีใจ แล้วก็ในมือเนี่ยถือหนังสือก็จะเป็นภาพนี้นะคะ ภาพที่สองเนาะ แล้วก็ภาพที่สามเนี่ยเป็นภาพท่าทางกอดอกนะมีแบบกอดอกด้วยนะคะ แล้วก็ภาพที่สี่เนี่ยเป็นภาพ ท่านะคะ จับปากกานะคะ อย่างเท่เลยนะคะ ภาพนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ภาพที่ออกมา น่ารักดีเนาะ <laughs> แล้วก็ ต่อไปนะคะ ลองทำคุณแม่บ้างนะคะ ยืนงามๆอยากให้คุณแม่นั่งนะคะ ก็คือพร้อมที่ใช้เนี่ยเราก็บอกว่าใบหน้าเหมือนเดิม 100% เหมือนเดิมนะคะ ใช้กล้องอะไรก็บอกไป ท่าทางเนี่ยให้คนเสื้อสีชมพูเนี่ยนั่งประสานมือนะคะ อยู่บนเก้าอี้ไม้หรูเบื้องหลังมีชั้นหนังสือนะคะ ภูมิฐานมองตามองกล้องด้วยนะคะ แล้วก็พื้นหลังเป็นยังไง มีรายละเอียดยังไงนะคะ อัตราส่วนภาพเนี่ย3:4นะคะ ก็จะได้ภาพคุณแม่มาเหมือนทางด้านซ้ายมือนะคะ สวยเนาะ จากที่คุณแม่ยืนแอคท่าอยู่เฉยๆนะคะ เราก็เปลี่ยนให้คุณแม่เนี่ยมานั่งบนเก้าอี้นะคะ ก็น่ารักเนาะ <laughs> ส่งไปให้แม่แล้วค่ะ แม่ยิ้มเลยนะคะ อันต่อไปนะคะสุดท้ายและก็จะเป็นสองภาพนี้นะคะ เฟิร์นเนี่ยอยากลองสร้างให้ตัวเองเนี่ยเป็นการ์ตูนบ้างนะคะ ก็จะใช้ prompt นะคะ ช่วยสร้างเป็นการ์ตูน3มิตินะคะ แบบไหนแล้วก็แนวจิบินะคะ แล้วก็โดยเขาเรียกว่าบุคคลใช้ลักษณะใบหน้าและทรงผมใช้อ้างอิงนะคะ รูปที่ส่งไปให้ก็คือเราเนี่ยแนบไฟล์รูปจริงเนี่ยค่ะ ไปด้วยโดยมีอายุ 25 ปีนะคะ ลดลงหน่อยนะคะ ใบหน้าเนี่ยสดใสผุดผ่องให้ปากแก้มหน้าผากจมูกเนี่ยมีแสงกระทบสวยงามพอดีนะคะ ซึ่งภาพที่ได้มาก็จะเป็นภาพการ์ตูนแบบแนว3มิตินะคะ จากตัวจริงแล้วก็เป็นการ์ตูนนะคะ อันนี้ก็อีกภาพหนึ่งนะคะ ก็น่ารักเนาะ อันนี้ก็ทำให้เราแบบฮีลใจขึ้นนะคะ เราก็สามารถนำภาพที่เราได้เนี่ยไปใช้ในงานของเราได้นะคะ ต่อไปเรามาลองกันเลยแล้วกันนะคะ อย่างเช่นภาพสองภาพนะ ว่าเฟิร์นทำยังไงนะคะ เฟิร์นมีภาพคุณแม่แล้วก็ภาพเฟิร์นเนี่ย อันนี้ขออนุญาต Copy ไปเลยนะคะ ใครที่อยากได้ prompt นี้นะคะ ก็สามารถเนี่ย capture เนาะ capture แล้วก็ไปคัด เขาเรียกว่าไปบอก Gemini ก็ได้ว่าเราส่งภาพไปใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่า เขาเรียกว่าฉันอยากได้ข้อความ ส่งให้ฉันหน่อยก็คือแบบเหมือนเราแคปภาพนี้ค่ะ ถอดเขาเรียกว่าถอดข้อความออกจากภาพให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันถ้าเราไม่อยากเขียนนะคะ อันนี้ก็เฟิร์นก๊อปปี้ไปได้เลยนะ ก็ Gemini เนี่ย ก็เราก็เข้า Google แล้วก็เขียนว่า Gemini ได้เลยนะคะ Gemini นะคะ เขียนบน Google แล้วก็เข้ามาก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เจอหน้าตาแบบนี้ก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยโดยการเชื่อมต่อกับ Google ก็ได้นะคะ Gmail เนาะเชื่อมต่อกับ Gmail ก็ได้ค่ะ โอเค ก็ อันนี้นะคะ เฟิร์นจะเริ่มตั้งแต่เพิ่มไฟล์นะคะ เพิ่มไฟล์เนี่ยให้เราเนี่ยกดบวกนะคะ แล้วก็กดคำว่าอัปโหลดค่ะ จากนั้นเนี่ยเราจะมีภาพเนาะ ภาพที่เป็นที่เราอยากได้อาจจะมีคุณพ่อคุณตาคุณยายนะคะ มีพี่มีน้องก็สามารถเลือกไปได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยเฟิร์นใช้2รูปนี้นะคะ ก็คือเป็นภาพคุณแม่แล้วก็ภาพเฟิร์นนะคะ แล้วก็เฟิร์นก็ Copy prompt มาแล้วใช่ไหมเฟิร์นก็กดวางได้เลยนะคะ สร้างภาพโดยใช้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยกดคำว่าส่ง ที่เป็นเครื่องหมายที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ กดส่งไปได้เลย เนี่ยค่ะ ส่วนรายละเอียดเนื้อหาเนี่ยเราก็อยู่ที่เราพิมพ์ไปเนาะ ถ้าสมมติเราอยากให้มีคุณพ่อด้วย หรือว่าคุณตาคุณยายนะคะ เราก็สามารถเพิ่มรายละเอียดไปได้ว่าให้ภาพคนที่ใส่เสื้อสีนี้ยืนข้างขวาหรือว่ายืนข้างซ้าย ยืนด้านซ้ายด้านขวา แล้วแต่หรือว่าให้นั่งเก้าอี้ทั้งสองท่านแล้วเรายืนก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะได้ภาพนะคะที่เฟิร์นสร้างมานะคะ น่ารักเนาะ จากภาพที่ก่อนหน้านี้จะไม่มีโลโก้หรือว่าเป็นกราสัญลักษณ์นะคะ ตอนนี้เขาเพิ่มเป็นกราสัญลักษณ์ให้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ น่ารักเนาะ จะเห็นว่าที่มุมที่ปิ๊งปิ๊งตรงนี้ค่ะ ที่เฟิร์นชี้อยู่เนี่ย เขาเรียกว่าเป็น ลายน้ำเนาะ ลายน้ำของ Gemini นั่นเองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ลองอีกนะคะ ลองเป็นตัวอีกตัวหนึ่ง เป็นภาพเฟิร์นละกันนะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย เฟิร์นก็จะ ใช้ภาพ ลองใช้ภาพ คนนี้ดูนะคะ คนผมยาวนะคะ ภาพเฟิร์นเนี่ยที่ผมยาว แล้วก็วาง prompt ไปดูนะคะ ว่าอยากได้สีภาพเนาะ ภาพแรกดีใจถือ iPad ลองดูซิว่าเราจะได้ มาแบบไหนบ้างนะคะ เขาจะ generate ภาพมาให้เราประมาณไหน การประมวลภาพเนี่ยก็รอสักครู่นะคะ ถ้าสมมุติเรามีรายละเอียดเขาเรียกว่า prompt ที่เยอะมากนะคะ เขาก็จะคิดช้า เออ ประมาณนั้นเหมือนเราป้อนข้อมูลไปให้เขาเยอะๆ เขาก็ต้องอ่านไปอ่านให้ครบถ้วนนะคะ ก็จะรอสักครู่หนึ่งนะคะ โอ้ยเวอร์สวยเกิน <laughs> เนี่ยค่ะบางทีก็ไม่น่าจะใช่เราแล้วอะไรประมาณนี้เราก็ลอง gen ไปเรื่อยๆนะคะ บางที ภาพเดียว ทำครั้งเดียวก็ครั้งที่สองมันก็จะได้ไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค ลองเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ เป็นแนวการ์ตูนแล้วกันนะคะแนวการ์ตูนอุ้ย ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้ว สวยจริงค่ะ <laughs> พี่เกิ้ล <laughs> สวยเกินไม่เหมือนตัวจริง ก็จะลองทำเป็นภาพแนวการ์ตูนนะคะเขาเรียกว่าสามมิติเนาะ เราเอาเป็นภาพนี้ แล้วก็เป็น พิมพ์พร้อมไปว่าช่วยสร้างนะคะ เป็นการ์ตูนสามมิติอะ ลองดูนะคะปุ๊บ โดยมีอายุ 25 ปีด้วยนะคะระบุ <laughs> ถ้าเราใส่ไม่ใส่อายุเขาอาจจะ ทำมาคล้ายๆกับของภาพที่แนบไปนะคะ ลองพิมพ์ prompt ตามที่เราสนใจได้เลยนะคะ หรือว่าใครไปเจอ prompt แบบไหนนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะคะใต้ลิงก์นะคะ ใต้ YouTube อะไรอย่างนี้ก็ส่งมาให้ดูกันได้นะนี่ก็ประมาณนี้นะคะ เหมือน ขนาดเฟิร์นพิมพ์แบบcopy prompt เดิมนะคะ แต่ภาพที่ได้เนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิมกันทุกครั้งเนาะจะเห็นว่าครั้งแรกที่เฟิร์นทำเนี่ย มันก็จะได้เป็นภาพที่เขาเรียกว่าเป็นเต็มตัวใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นเต็มตัวเลยเห็นทั้งเท้าเห็นทั้งขาเห็นทั้งกางโปรงนะคะพอครั้งที่สองที่เฟิร์นใช้ prompt เหมือนเดิมใช้ภาพเดิมนะคะภาพที่ได้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่นะคะ หรือเราอยากจะบอกว่าขออีกก็ได้นะคะ ลองพิมพ์ขออีกเนาะ อ่า ลองดูซิว่าเขาจะให้เรามาแบบไหนหรือว่าเราอยากจะให้รายละเอียดเขาไปอีกว่าขออีกก็คือให้เห็นช่วงกระโปรงช่วงขาและช่วงเท้าที่ใส่รองเท้าคัชชูสีดำก็ได้นะคะแล้วแต่เลย อ่า อันนี้ไม่ใช่และเห็นไหมคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแหละ เขาบอกว่าบางครั้งอะค่ะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราทำภาพเยอะไปเยอะไปนะคะ เหมือนพี่กบบอกเปิ้ลก็เหมือนสมองเขาจะเบลอๆหน่อยนะคะก็คือเหมือนกับแบบภาพที่ออกมาจะไม่ใช่เหมือน สิ่งที่เราต้องการและใช่ไหมคะ พักก่อนละกัน <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ใครอยากลองดูนะคะ สามารถไปลองได้นะคะ ลองเล่นดูได้นะคะทำบนมือถือก็ได้ค่ะ ถ้าสะดวกเนอะเราก็เข้าใน Google แล้วก็พิมพ์ Gemini แล้วก็เอาภาพแนบไป แล้วก็เอา Copy prompt นะคะ ตอนนี้ก็คือ prompt ที่อยู่บนโซเชียลอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่ามีเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วยอธิบายว่า prompt คืออะไร prompt ก็คือ คืออย่างนี้ค่ะพี่เกิ้ลคือตัวอักษรที่เราพิมพ์ไปเนี่ยค่ะ prompt คือข้อความนะคะคำเขาเรียกว่าโจทย์นั่นเองโจทย์ที่เราอยากให้Gemini เนี่ยทำให้เราเป็นข้อความอะค่ะ ข้อความเหล่านั้นนะคะเขาเรียก prompt หมดเลยนะคะของ AI นะคะ โอเค มีใครอยากจะสอบถาม หรือว่าแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมหรือว่าเคยไปทำไหมคะพี่เกิ้ลเคยไปเล่นดูไหม
เออไม่เคยค่ะแต่ว่าจริงๆก็เห็นมีเหมือนคนรู้จักเพื่อนนะคะเขาเคยทำอย่างตัวการ์ตูนแบบเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ อืม
อ่าอ่า
ใช่
น่าจะไม่แน่ใจอาจจะใช้วิธีเดียวกัน
อืมใช่ค่ะก็จะประมาณนี้
<laughs> อืม น่าสนใจ
บางทีเราอยากจะใช้ภาพเดิมของเราแต่ว่าหน้าของเราอยากให้มันเกลี้ยงเกลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ลอง
ค่ะ อืม
เอาภาพเดิมเนี่ยค่ะ ไปใส่แล้วก็เออก็จะมีพร้อมนะคะ มีให้เยอะมากเลยบนโซเชียลที่เฟิร์นเห็น
อืม ค่ะ
น่าสนใจอยู่นะคะเผื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เฟิร์นมีประมาณนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะพี่เกิ้ลที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามาร่วมเรียนรู้กันนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวพี่เกิ้ลขอพร้อมนี้กับพี่แป๋วอีกทีนึง
ได้โอเค เดี๋ยวเฟิร์นส่งไปให้ <laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วในนามของศูนย์เรียนรู้ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ฟังทุกๆท่านที่เข้ามาชมสดหรือว่าชมย้อนหลังนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะคะ ใครที่ฟังอะไรไม่ทันก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ช่อง Saranrom Learning Channel นะคะ เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันราชการทุกเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ